สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมตอนนี้เบียร์ก็อยู่บ้านแล้วนะครับนะฮะเพิ่ง ล้างสิ่งของเสร็จนะครับอันนี้ก็ มีพัสดุนะครับผมมาส่งครับผม มันใหญ่มากนะครับนะฮะอันนี้ก็คือ ผ้าใบนะครับผมผ้าใบ อันนี้เบียร์สั่งนะครับจากร้านประจำที่เบียร์เคยไปซื้อนะฮะอันนี้อยู่ที่ ตลาดไทยนะครับเป็นเต็นท์ นะเป็นเต็นท์แบบว่าอันนี้เบียร์สั่งขนาด3x3 นะครับ อันนี้ที่เบียร์ใช้อยู่ปัจจุบันก็ 2x3 3x2 นะครับผมนะฮะ ก็ ถึงเวลาที่จะสละเต็นท์ตัวเก่านะฮะเอาให้น้องนะครับ ให้น้องไปกางเต็นท์ขายเพราะว่าช่วงนี้แบบว่า เป็นช่วงฤดูฝนนะครับกลัวน้องแบบลำบากเบียร์ก็เลย มอบเต็นท์ตัวเก่านะให้น้องนะครับเบียร์ก็เลยลงทุนซื้อเต็นท์ตัวใหม่มา ตัวนี้เดี๋ยวมาแกะดูกันว่า มันจะมีอันนั้นไหม แต่ไปดูมัน ผ้ายางอยู่ตรงไหนฮะมันไม่มีผ้ายาง นะครับ ว้าว ผ้ายางอยู่นี่นี่เอง แล้วยกดูน้ำหนักไหม ก็หนักกว่าตัวเดิมนิดหน่อยนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือผ้ายางตรงนี้ นี่เลยครับทุกคนนะดูใกล้ๆ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือผ้านะครับ ผ้า เต็นท์อันนี้แบบหนา ดูผ้าก็หนานะฮะแต่ดูเต็นท์ เหล็กแบบหนาเหมือนเดิมเหมือนกันกับที่เบียร์ใช้นะครับ ทนฮะทน จริงก็เลยแบบผิดใจก็เลยซื้อร้านเดิมนะฮะ สั่งซื้อ นะครับผมก็คือผ้าเต็นท์นะฮะ เดี๋ยวเราจะยังไม่กางกันหรอก ยังไม่กางเพราะว่า เอาไว้พรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยลอง ตอนแรกไม่นึกว่าตอนที่ก่อนไปซื้อมันจะแยกกับผ้าใบกับเต็นท์อันนี้เขาใส่มาด้วยกันนะไม่คิดว่ามันไม่มีนะ ก็เลยถ่ายคลิปไว้แบบว่าเผื่อไม่มีนะแต่ก็มีครบนะฮะ อันนี้ 3x3 ครับ 3x3 ก็อันนี้ตรงหัวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตรงหางมัน นี่ ก็กางปุ๊บปุ๊บแล้วก็ น่าจะทำได้สบายๆ คนเดียวน่าจะกางได้นะครับ เพราะว่าตัวเดิมเบียร์กางได้คนเดียวนะครับ ตัวเดิมก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเอาตัวนี้ไปดูนะครับผม มันน่าจะเต็มรถเลยทีเดียวนะครับ ได้มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองกางให้ดูพรุ่งนี้นะครับทุกคน นี่ก็ดึกแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ